ก็กราบสวัสดีทุกคนนะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาสาวที่น่ารักทุกคนท่านจากกาแล็กซี่อาวเราไปได้ชาว PUBG Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยนะจ้าทุกๆคน แล้วมันก็มีกล่องใหม่มาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ เอ๊ะไปได้ชมกันเลย ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เชี่ยวขาออก โอ้โห มาพร้อมกับเอเคใหม่ โอ้แล้วมีสาม skin นั่งที่ร่อนไป โอ้โหมันยังไง และนี่ก็คือชุดทองใหม่ล่าสุดนะทุกคนนะครับเป็น Ultimate Set นะทุกคนนะครับชื่อเซตว่าเอ่ออ่านว่าอะไรนะเซนซีเลเปอร์สแควร์นะ สำหรับชุด Ultimate Set รอบนี้นะทุกคน กูอ่านมั่วค่ะเป็นสีเอ่อสีทองต้องเรียกว่ารอบนี้เนี่ยคือเขามาพร้อมกับสีทองเลยแบบโอ้โห แบบว่าทองอารามรามกรมาสุริยจุก ทองมากขออนุญาตปรับเป็นกราฟิกดีเลยทุกคนนะเราไปดูกันว่าดูซิว่าชุดของจริงเป็นไงครับ เฮ้ยทุกคนกราฟิกในเกมก็เป็นอย่างนี้หรอ เฮ้ยกราฟิกดีในเกมก็เป็นแบบนี้หรอเอาดี นี่มันทองที่แปลว่าทองของจริง เฮ้ยทุกคนนี่คือกราฟิก low สุดนะ ดูดิ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะโอ๊ยทำไมต้องทำมาอย่างนี้ตลอดเลยอะ เฮ้ยเออทองว่ะทุกคนนี่คือกราฟิก low สุดนะทุกคนครับสวยมากอ่ะไปดูปืนต่อนะผมขอดูปืนหน่อยสิ ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาตเปิดไป แบบเป็นห้องอะไรแบบนะก็ หุย สมมติถ้าเรายิงเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไคลแม็กซ์ไคลแม็กซ์รอบนี้ทุกคนนะครับไคลแม็กซ์รอบนี้ก็คือเป็นเรื่องของ emotion สลับปืนนะครับหนึ่งสองสาม ดูสิว่าของจริงเป็นไง อันนี้ได้ อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะดูว่าไง อู้ เครื่องร่อนนะครับทุกคนก็ โอ้ย ทุกคนกราฟิกดีทำดีเหมือนกันนะเนี่ยกราฟิกดีอะแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าเหรอ เฮ้ยผมว่ากระเป๋าสวยว่ะ อุ้ยใช่ครับ มันจะทำสวยมาได้ไหมวะคือวันนี้ผมอะคิดเอาไว้ว่าผมอะจะพยายามไม่ใช้ ยู สี่ นะทุกคนครับเพราะว่าผมมันจะเก็บ ยู สี่ เอาไว้ไปเปิดชุดอัปเกรดนะทุกคนครับแล้วก็เอ่อวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมผมตรงทุกคนก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาชุดแน่นอนอยู่แล้วนะทุกคนครับแต่ถ้าหากว่าเครื่องร่อนไม่ออกหรือว่ากระเป๋าไม่ออกเนี่ยผมจะยังไม่แลกนะโอเคไหมวันนี้เราจะพยายามจะประหยัดที่สุดแต่ก็พยายามให้มันได้ของมากที่สุดก็แล้วกันโอเคไหม เราจะพยายามไม่ใช่หัวเบี้ยวพยายามประหยัดที่สุดแต่ว่าก็จะพยายามให้ได้ของมากที่สุดโอเคไหมก็วันนี้ก็อาจจะเอาแค่ปืนกับชุดกันแล้วกันทุกคนครับถ้าหากว่าเอาหมดเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณถึง ยี่สิบเค ได้อยู่แต่ว่าเราจะพยายามเอ่อไม่ต้องเขาเรียกว่าเอ่อไม่ต้องไม่ต้องใช้ ยู สี่ เยอะโอเคไหม ผมมีศูนย์อยู่ทุกคนนะผมมีศูนย์อยู่ทั้งหมดก็คือสี่ไม่ใช่สองอันแล้วก็มีทั้งหมดสิบ สิบกล่องฟรีทั้งหมดหนึ่งครั้งแล้วก็มีทั้งหมดสามสิบ ยู สี่ ครั้งดูซิว่ามีของฟรีอะไรจะออกหรือเปล่าครับ go ถ้าหากว่าศูนย์ ยู ออกได้ทำไงดีวะ อ่ะลองสามสิบ ยู บ้างทุกคนนะครับลองสามสิบ ยู บ้างนะฮะเลสโก เกลือไหมครับ ยังยังยัง ยัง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 ไม่หยุด เฮ้ยเฮ้ยมันล็อกโหม่งปะวะ ผมทรงอะไรคะเพราะผมเหมือนนี่ไงเหมือนเหมือนในรูปไงไม่เหมือนเนาะ ให้มันเหมือนกันในสิ่งที่จ่าเตรียมพร้อมมาเนี่ย วันนี้ไม่เกลือ กูเปิดของฟรีเจนหมดไปแล้วไง มาสิบครั้งแรกทุกคนนะครับลุยกันเลยทุกคนนะครับขอให้ออกวันนี้เราจะพยายามไม่ใช้ ยู สี่ เยอะมากวันนี้เราจะประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้เลสโกบาบุม อย่างน้อยก็มีคูณสามเหรอวะ ใช่ไหม เออคิดในแง่ดีดิวะทุกคนคูณสามอันนึงเนี่ยปกติเนี่ยมันก็ประมาณเท่าไหร่สี่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยยูเลยนะ แล้ว เอ เค คูณสามอ่ะมันก็เป็นคนมีคนเล่นเยอะด้วยอืม เอ เค คูณสามถือว่าคูณสามเนี่ยได้ใช้ ใช่ คูณสามมีคนเล่นเยอะค่ะไม่ดูเหรอ ก็เมื่อกี้คูณสามไปละรอบนี้เป็นแม็กไงแล้วเป็นแม็ก reload เร็วด้วยผมบอกเลยว่าแม็ก reload เร็วอ่ะยังไงก็ได้มีคนใช้แน่นอน แม็ก reload เร็วอ่ะยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วอืมสุดท้ายแล้วอ่ะใช่ ถูกต้อง มันมีคนได้ใช้อยู่แล้วไว้แม็ก reload เร็วอ่ะ สเปรย์ ยังไงก็ได้ใช้เออสเปรย์ <laughs> ไม่เขาให้มาสี่อันเลยนะเพราะว่าสเปรย์ต้องอัพนะเขารู้ไงว่ามันคนเราอ่ะเวลาจะอัพปืนมันต้องใช้สเปรย์เยอะมันเป็นปกติอยู่แล้วที่เขาจะต้องใช้อืมจริง มันไม่มีอะไรไม่ได้ใช้หรอกกล้วยเอ้ยขนาดมาขนาดเนี้ย <laughs> กล่องที่สี่สิบ ท้ายต้องได้ใช้อยู่แล้ว จริงท้ายต้องได้ใช้อยู่แล้วไง จริง แหวนเนี้ยเผื่อเพื่อนอ่ะเผื่อเพื่อนไม่มีค่าไก่นิยม เราก็ไปส่งให้เพื่อนได้ใช่ไหมเท่าไหร่สี่ร้อยแต้มอ่ะสมมุติว่าเพื่อนขาดสี่ร้อยนี่คือ keyword นี่คือ key สำคัญ จริงอ่ะสมมุติว่ามีท้ายเล็กอยู่แค่เก้าอันนี่คือ keyword สำคัญในการได้ท้ายใหญ่ จริงมากจริง <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเป็นเพราะวิกหรือเปล่าวะไม่ฉันเชื่อว่าวิกอันนี้มีผล คูณหกต้องได้ใช้ ต้องได้ใช้ตลอดทุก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 รอบอยู่แล้วอืมคูณหกต้องได้ใช้อยู่แล้วปะ เผื่อบางครั้งคูณสามมันมีปุ๊บอ่ะแต่เราไปเก็บคูณหกปั๊บอ่ะทิ้งต้องทิ้งคูณสามไงคูณสามไม่ได้ใช้ละอย่างเงี้ย คูณสามไม่ได้ใช้เพราะเราต้องไปเปลี่ยนคูณหกแล้วก็ปรับเป็นคูณสามอีกทีหนึ่งปึ๊บใช่ไหมล่ะใช่ไหมเราเราพูด ใช้กับ เอ เค ก็มีคนใช้กับ เอ เค ก็มีคนใช้อ่ะไม่เชื่อลองไปถามดูมีใครใช้ เอ เค คูณหกเยอะแยะ ลองถามดูเยอะแยะไปหมดคูณหกอ่ะ เนี่ยหลอดก็จะเต็มแล้วด้วยนะเห็นปะ ใกล้ละตอนนี้ใกล้แล้วกล่องที่หกสิบแล้วเช็คยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย มันต้องได้ใช้ไง จริงบอกว่าเออกูเห็นมันได้ใช้มาแล้วห้ารอบรอบนี้มึงเอาไปใช้จริงๆดีกว่าเออ รอบนี้เอาไปเอาไปใช้ซะนะรอบนี้ให้จริงละเออเอาไปหนึ่งมันต้องได้ใช้อืมอืมอืม <laughs> กูเอาของได้ไหมครับพี่เออแต่รอบนี้ยังยังดียังดีต้องรีเกมไหมผมต้องรีเกมไหมเนี่ย มันมีผลเหรอวะไอ้รีเกมอ่ะ อ่ะอย่างไรในท้ายทุกคนรอบนี้รอบนี้ถือว่าไม่เกลือแล้วกันเพราะว่าถือว่าเอาอยู่สี่เนี่ยไปเอาท้ายกันแล้วกันนะครับถือว่าไม่เกลือมาก เอาไปกันต่อทุกคนนะครับรอบนี้ก็ก็คงต้องได้แล้วล่ะนะครับทุกคนนะก็เหลืออีกแค่สองแต้มนะทุกคนนะ รอบนี้ถ้าไม่ได้ก็กูจะพูดอะไรแล้วนะ กูหลอดแรกกูก็ตัดเลยเหรอกูถามจริงเหรอวะ มีกลิ่นนะ เฮ้ยระเบิดขวดอาณาจักรเฟย อ่ะทุกคนมาหนึ่งแล้วอัญมณีละหนึ่งโอ้โห เลทตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดกล่องต่อหนึ่งอัญมณี โอ้กูต้องเปิดไปร้อยสี่สิบกล่องเพื่อได้สองอัญมณีเดี๋ยววันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองห้าละโอเคทุกคนอีกอีกโอ้ยกูอยู่สี่จะพอป่าวะมาถอดวิกออกครับพี่ฉลกไม่ครับนี่มันเป็นวิกคุณแม่ ฉันเชื่อ ไงพูดถึงวิกปุ๊บท้ายออกเลยเห็นไหมกล่องที่เก้าสิบเจ็ดอะไรก็ได้ในเนี้ยมึงออกมาสักอย่างก่อนตอนเนี้ย ไอ้แค่จะร้อยจะจะจะร้อยกล่องละ ไม่เป็นไร คิดในแง่ดีก็คือมันได้ใช้อยู่แล้ว นี่ไงอัญมณีเหี่ยว มาละหนึ่ง ไม่อันนี้ไม่การันตีค่ะผมจำได้ว่ามันยิงยังจะสามสิบแต้มค่ะไม่การันตีค่ะอันนี้มันแต่มันก็ถือว่าเท่าไหร่มันมันสี่สิบแต้มมันก็เกือบครึ่งอยู่นะ เออแต่มันก็ได้อยู่แหละเออมันได้อยู่มันก็ถือว่าไม่ได้เต็มหลอดปะ อาจารย์ หลอกหลอกหยอกหยอก ใจเอ๋ เอออย่างนั้นก็ระเบิดมือปะวะระเบิดมือมันก็ใช้เยอะอยู่ปะ ระเบิดมือมันแลกเยอะอยู่นะผมจำได้ว่าสิบห้าเลยนะระเบิดมืออะจริง โอ้ยเออโฮโลต้องได้ใช้ โฮโลต้องได้ใช้ปะเนี่ย ปกติพันสองเลยนะโฮโลอ่ะ เนี่ยพันสองจริง เห็นไหมโอ้โหคุ้มดีคุ้มนะถ้ากลับมาเปิดสองรอบเลยเนาะโกไปกันต่อเลยโก ระเบิดมือ ไอ้ชิคเคกูก็แบบบวกสักสิบห้าไอ้แค่บวกสามอัน อะไรวะ ทองมันขึ้นนะเนาะให้มันจบจบเอ้ยมันครบยังมะเฮ้ยมันจะขาดอีกมันต้องให้มันเก้าชิ้นดิ เจ็ดมันก็ได้แค่เจ็ดชิ้นดิอุ้ยไข่ต้องส่งเลยเหรอ เราร้อยห้าสิบไปละไปต่อร้อยที่ โอ้สิ อันนี้จำได้ว่าการันตีนะอันเนี้ย จำได้ว่าอันเนี้ยหลอดเต็มมึงหลอดเต็มขาเนี้ยอย่ามามั่วอย่ามาตั๋วอย่ามาตั๋วให้ให้ดีใจว่ะมึงมันเหน่งอัญมณีเหี่ยว มึงการันตีเนาะอันเนี้ยสเปชามเลย หกทำได้ไร <laughs> จงตื่นอะไรอะไร โอเคอันนี้แม่ง พอละเลิกเปิดแล้วมั้ง มึงช่วยเอาของที่มันไม่มีได้ไหมพี่ มึงจะเอามาทำไมล่ะเนี่ยไอ้เมื่อกี้ มึงเอาของที่มันไม่มีสิอย่างพวกแบบเออ ไปทุกคนอีกแค่ให้แค่ให้ห้าชิ้น มา กูหมดคำซีว่าวแล้วเนี่ย <laughs> หมดคำซีว่าวเออก็ขอห้าให้สิบไปดิ ทุกคนว่าเราเปิดให้มันตันไปเนาะผมว่าเผื่อมันอาจจะออกก็ได้ไหมเนาะเปิดเปิดให้มันตันเดี๋ยวเนาะอันนี้ให้มันตันแล้วก็ไปเปิดอีกทีสิบสิบจูน่าจะได้ประมาณสามสิบกล่องก็ได้อันนี้อีกอันนี้มันนีนึงโอเคคำนวณเป๊ะ จนครั้งสุดท้ายมึงก็ยังออกสามอีกเหรอว้าวหกทีนับถอยหลังนะหกนะ ห้า สี่ สาม ไอ้ที่มันล็อกมงปะวะ มันล็อกปะผมว่ามันไม่ใช่ล็อกมงมันล็อกไอดีปะวะ มันไม่มีอะไรเก้าเก้านะพี่ เก้าเก้าแล้วนะ ดูนี้มันจะร้อยทับร้อยปะ อย่างน้อยเราก็ไม่ใช่คนที่ทำร้อยหรอวะ แต่เก้าเก้า ผมจะนั่งทำใจก่อน หรือว่าไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วไปต่อเลยไหมล่ะ ไปต่อเลยไหมล่ะเอากระเป๋าไหมล่ะ มันมาขนาดนี้แล้วอะในเมื่อเองทำมาให้ข้าขนาดนี้แล้วก็ข้าก็ต้องจัดการต่อสินะ อืมอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำสรุปวันนี้กูหมด วันนี้กูจัดมาหมดเกลี้ยง หมดจนได้ไปต่อนะร้อยห้าสิบให้มันจบจบ ปืนออกจริง ยังทันนะเว้ย มันยังทันนะ หยุดตอนนี้ยังเหลืออีกนะเรายังเหลือประมาณห้าร้อยสี่สิบยูให้เราใช้ต่อไปได้นะเว้ยตอนเนี้ย มันยังพอทันนะยังเบรกตอนนี้ยังเอี๊ยดอยู่นะนะตอนเนี้ย ยังได้อีกเหรอมันยังต่อได้อีกเหรอไม่ทันนะใช่ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทันมันไม่ทันแล้วด้วย ไป ไปกันต่อ เอานะ That's it จงรุกโชนให้เหมือนกับใจของฉันเลย อีนาเทน <laughs> ไอ้มีมีใครทันปะวะ ในนี้มีใครทันปะมีไหม มีใครทันไหมไอไอจงลุกโชนอะ มีไหมมีไหม <laughs> เอาอย่างเก่าเลยเฮ้ยเก่ามากเลยเหรอมันเดี๋ยวนี้มันยังมีให้ดูค่ะเดี๋ยวนี้เขามีออนไลน์ให้ดูค่ะเดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้เขายังดูทันค่ะ อีนาเทน กู กูรับก่อนละกันกูพอแล้ว เฟรมไคเซอร์กูพอแล้ว พอแล้วแม่มติดตั้งกรอบติดตั้ง ท้ายหนึ่งชิ้น และก็อัญมณีหนึ่งชิ้น แม่งเปิดจนการันตีจนแม่งหมดจนหมดทุกอย่างเลยแม่งยังไม่ออกสักชิ้นเลยเนี่ย กูถามจริงๆเหอะแม่ง เปิดต่อไม่ได้ใช่ไหมเปิดต่อก็ไม่ได้ จะแลกก็ไม่อยากแลก แลกจบ อย่าอย่าไปพอละเก็บ ยู ซี ไปด้วย โอ้โหมาแล้วหนึ่งปืนกู มาละหนึ่ง เอ เค ติดตั้งเลยนะกันแคปก่อน แชร์ด้วยเฮ้ยยี่สิบห้ากล่องเองเหรอ อุ้ย อุ้ยยี่สิบห้ากล่องเองเหรอเอาดีนะ เอ เค ยี่สิบห้ากล่องมันก็ไม่เยอะมากนะ ยี่สิบห้ากล่องอ่ะ มันก็ได้อยู่นะติดตั้งเลยนะตัวแม่ตัวมัมอ้าวคุยไม่แลกเหรออ๋อแลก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 เอาค้างอะไรอ่ะตัวแม่ตัวมัมแลกเลยนะคุณ ผมเมียนเก่าอยู่สามนะทุกคนนะครับเท่ากับว่าผมเปิดไปสองร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยผมได้อัญมณีมาแค่ไม่รวมการันตีก็ได้มาแค่เจ็ดชิ้น ไปให้มันจบจบให้มันจบจบอย่าได้มีเรื่องราวต่อไปดีกว่าเรื่องนี้ เออแม่นางอุ้ยหน้าเหมือนน้องนี่ทุกคนหน้าเหมือนน้องนี่เนี่ยน้องน้องอะไรวะน้องที่พิกซี่อ่ะพิกซี่อ่ะน้องพิกซี่อ่ะเออมาเบลอ่ะ ใช่ไหมเฮ้ย ต่อจากปืนเลยเหรอเวอร์ไงเป็น story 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 หน่อย เฮ้ย ต่อจากปืนเลยเหรอ คือเวอร์เกิน เอาเบื่อเขาไปดูมันดูปืนก่อนไง คือเขาไปดูปืนปุ๊บ อุ้ย อุ้ย <laughs> หมายถึง ของออกจากปืนเหรอไม่แลกต่อจากปืนอะ อ่าทุกคนนะผมไปอันนี้ผมแลกเป่าด้วยนะทุกคนเป่าด้วยเป่าด้วยมะให้มันจบจบไป แล้วผมจะไม่เปิดอีกแล้วนะกล่องนี้นะผมพอแล้วนะวงล้อหน้าผมแอบไปดูสปอมนิดนึงนะทุกคนนะเป็นชุดโจ๊กเกอร์ผมจะไม่เอาชุดนะโอเคไหม ผมจะเอาปืนนะรอบหน้าถ้าใครบอกให้ผมเอาชุดผมจะไม่เอานะโอเคไหมผมจะพอละผมจะเอาแต่ปืนมันผมจะไม่เอามันต่อไปแล้ว กระเป๋าสะพายเครื่องราวสอรับ yes one two three อุ้ยใครพิมพ์มานางพม่าปะเฮ้ยโอ้เจ้าโอ้ยเขามิสยูนิเวิร์สค่ะ เขาโอ้เขาเป็นนางงามจักรวาลค่ะนพมาศอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้เสียเลยอ่ะเอาระดับอบตเลยอ่ะโอ้เขาจักรวาลเนี้ย โอ้ย ถามว่ามันก็สวยนะก็ก็สองร้อยห้าสิบกล่องอะ ให้สวยขอร้องให้สวยเหอะมันสวยเหอะสองร้อยห้าสิบกล่องอะ มีใครแบบ มีใคร แต่มันสวยเนาะ แต่มันสวยเออมันสวยอะเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบกล่องเท่าไหร่อะ ห้าพันได้ไหมโอ้ โอ้ my god ไอ้เคเท่าไหร่ รถกูก็เพิ่งห้าพันแปด ที่บ้านยังขี่เวฟไออยู่เลยค่ะแม่เนี่ยที่บ้านยังขี่เวฟไออยู่เลยค่ะเสื้อตัวเนี้ยก็ร้อยหนึ่งเนี่ยค่ะเนี่ย ถามจริงปะ <laughs> พี่ไม่ใส่ของแบรนด์เนมหรอครับอ๋อ มันไม่เหลือให้ซื้อหรอกน้องแบรนด์นงแบรนด์เนมเลยน่ะ พี่ซื้อแต่ของในเกมหมดแล้วน้องตัวหนึ่งก็แบบอืมก็ตัวละห้าพันนะเนาะ ขามขามอ่ะมาทุกคนครับเอฟเฟกต์สลับปืน ฟิงหนึ่งซ้ำไป โอ้โห ตัวแม่ตัวเมือมาเนาะอันนี้เป็นกราฟิกดีทุกคนนะอันนี้เป็นกราฟิก low สุดเลยทุกคนครับกราฟิก low สุดนะอ่าทุกคนจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับกราฟิก low สุดนะทุกคนครับนี่ดูชุด ฮุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้กระโปรงก็ยาวโคตร ตัวแม่ตัวมาเหมือนเนาะ ไหน เอ เค คะไหน เอ เค คะไหน เอ เค คะขึ้นมาหน่อยค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย พี่นิวล็อกเหรออ๋อ โอ้ยท่าทีครับน้องนิ้วพี่มันล็อกกันเนาะ อุ้ย ผมว่ามัน มัน โอ้ เดี๋ยวเราขอที่ เอ็ม โฟร์ ดีวะ หูย เอ็ม โฟร์ เด็กน้อยไปเลยอะ เอ้ย เอ็ม โฟร์ คือแบบว่าเด็กทารกไปเลยตอนเนี้ย โอเคไปทุกคนเราไปลองยิงหน่อยสิเป็นไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ยปกติ เอ เค มันต้องแบนๆไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ โอ้ย วู้วู้ วิใครโปรยฝนทองหรือเปล่าวะ เอาดี มีใครโปรยฝนทองหรือเปล่านะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห คุณนึกกูกำลังดูหนังเรื่องเกาะเจ็ดสีอัญมณีเจ็ดแสง โอ้โห โอ้โหชุดทองก็จะประมาณอย่างนี้ทุกคนนะเป็นแบบ เลื่อมๆทุกคนนะแบบนี้นะฮะนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือกราฟิกที่ low ที่สุดแล้วก็นี่คือจะไม่ขี้เหร่ไปกว่านี้แล้วสำหรับสำหรับปืนสำหรับชุดนะจะไม่ขี้เหร่ไปกว่านี้แล้วนะครับใครบอกว่าชุดนี้ไม่ทองนะจะซัดด้วยมันเนี้ย อ่ะทุกคนเตรียมตัวเริ่มได้อันนี้คือกราฟิกดีทุกคนนะกราฟิกดีนะผมไม่ปรับกราฟิกสูงสุดนะเพราะว่าเราจะเราจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับว่าประมาณนี้นะครับ อืมผมว่านกเด่น แต่ระเบิดไม่ค่อยเด่น เหมือนจะไปเน้นที่นกมากกว่าไหมเอาแบบไม่อวยนะเห็นปะ อ่าเห็นปะเห็นปะ บุ้ม เหมือนจะไปเด่นที่นกนะทุกคนแต่ว่าระเบิดคือจาง ไปทางจางมากกว่าแต่ว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถ้าหากว่าเทียบกับระเบิดที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็ถือว่าทำดีอยู่ก็ถือว่าโอเค เห็นไหม ก็โอเคอยู่นะก็น่าจะรีวิวทั้งหมดแล้วทุกคนไงก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับชุดทอง Ultimate Set ใหม่ทุกคนนะเผื่อเพื่อนใครหรือว่าใครหลายคนเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะเอาดีหรือเปล่าสำหรับชุดนี้ทุกคนนะและทุกคนคิดว่ายังไงสำหรับชุดทองนี้ทุกคนครับน่าเอาหรือเปล่ามันสวยมากแค่ไหนมันสวยไหมไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ